ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของหลักสิบบน นะครับในส่วนของหลักสิบบนเท่านั้น นะครับ สูตรนะครับที่ผ่านมานะครับเข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดติดๆนะครับสูตรที่ผมใช้นะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีคนแอบอ้างนำสูตรผมไปหากิน เปิดห้อง วี ไอ พี เรียกรับเงินในราคาที่สูงนะครับวันนี้ผมจึงไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับแต่สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำนะครับจะรู้ว่าสูตรที่ผมดึงมาคือสูตรที่ดีที่สุดแล้วก็แม่นมากๆนะครับสูตรของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแค่สูตรเดียวนะครับวันนี้สูตรของสิบบนผมดึงสูตรที่ดีที่สุดมาลงให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้ นะครับ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ จะเป็นตัวฟรี นะครับจะเป็นตัวฟรี นะครับ ส่วนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรที่คำนวณได้คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผลรางวัลที่ออกมาคือ หก ศูนย์ สาม สาม เก้า นะครับสิบบนคือศูนย์เห็นไหมครับ สูตร มาตามสูตรนะครับเรามาดูวันที่สิบหก นะครับ เรามาดูวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรคำนวณออกมาได้ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ผลรางวัลคือ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม เห็นไหมครับ สิบบนนะครับมาสาม นะครับสองงวดติดๆนะครับเรามาดูสูตรวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสูตรได้มาคือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับผลรางวัลคือ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า เห็นไหมครับสิบบนคือสอง นะครับสามงวดติดๆนะครับสามงวดติดๆแล้วนะครับในส่วนของสูตรสิบบนนะครับที่แม่นมากๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาห้างวดติดๆนะครับอย่างน้อยๆยังพอเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่านนะครับไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับในส่วนของหลักสิบบน นะครับถึงแม้จะดูเยอะนะครับแต่ยังพอเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่าน นำไปวิเคราะห์และพิจารณานะครับในส่วนของหลักสิบบนเท่านั้นนะครับมาดูกันนะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรคำนวณออกมาแล้วตัวเลขที่ได้คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับในส่วนของหลักสิบบนคือ นะครับสอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เห็นไหมครับสิบบนคือเจ็ด มาตามนัดอีกแล้วครับต่อไปนะครับวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ที่ผ่านมา สูตรที่ได้คือห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับผลรางวัลคือเจ็ด แปด เจ็ด ห้า หก เห็นไหมครับสิบบนคือแปด นะครับ มาติดต่อกันห้างวดติดๆนะครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับสูตรคำนวณออกมาแล้วในส่วนของหลักสิบบน นะครับสูตรคำนวณออกมาแล้วนะครับในส่วนของหลักสิบบนที่ได้คือ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับคือ นะครับสิบบนงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับฝาก เอฟ ซี ของผมทุกท่านไว้พิจารณานะครับในส่วนของหลักสิบบน นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยนะครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้โชคดีในส่วนของหลักสิบบนและนำไปวิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้โชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ